เออ
ในวันนี้เมื่อสี่ปีที่แล้ว
งงไหม
เอ
ใช
อ่
ตอนนั้นคือ
ยังยังไม่ได้คำตอบเลยตอนนี้
สี่ปีมันรักษาความกลมกล่อมเป็นซีนุนิวยังไงบ้าง
กัดนิ้วโชว์
มันมีวิธียังไงเคล็ดลับ
ความกลมกล่อมเหรอ
อืม
ก็อย่างที่บอกทุกๆปีเนาะก็แบบเป็นตัวเองก็อยากให้หนูเป็นตัวเองก็อยู่แบบเรื่อยๆเรื่อยๆไปอะไรเงี้ยครับผมก็ อย่างที่บอกก็ไม่ได้บอกว่าจะอยู่ตลอดไปเพราะทุกอย่างมันก็แบบว่า อยู่ให้แบบด้วยกันให้นานที่สุดอะไรเงี้ยครับผมทุกอย่างมันก็มี หลายอย่าง
เป็นตัวเองของเอ่อนุนิวก็คือดื้อขึ้นทุกปีทุกปีจนไม่รู้ว่าเฮียจะรับไหวหรือเปล่าครับ
ใช่ จริงพอละพอเหอะ พอแล้วไม่ดื้อละ
ต้องต้องให้เฮียปราบเหรอความดื้อของเราเหรอ
ผ่าไม่ลงคนเนี้ย
เฮียน่าจะปราบไม่อยู่แล้วครับ
เออทำไมทำไม เออเฮียปราบไม่ลงจริงเหรอ
เออ จริงเป็นแมลงก้นกระดกอยู่
จริงๆสี่ปีมันรู้ทุกมุมกันมา
เออรู้ทุกเรื่อง
อะไรนะครับ
มันแทบจะรู้ทุกมุมมาถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
กันไหมเออรู้รู้
รู้ทุกมุมไหมก็คิดว่า เก้าสิบห้า บวกบวก
อืม
อีกห้ามันหายไปไหนพี่
เหลือไว้ทำไมห้าเปอร์เซ็นต์
อีกห้า
เหลือไว้เหลือไว้เผื่อหนูแบบว่ามีความลับ
เออ
เออ
หนูมีไหมหนูมีความลับไหมลูก
หรือว่าหนูเป็นตัวเองเขารู้ไปหมดแล้ว
เออ
ไม่น่าพูดไปเปิดเลย
เออ
มีเอ่อไม่เอ่อ ก็ มีความลับไหม
เออ
ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ก็ไม่น่ามีอะไร
เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ต้องมองตาก่อนนะก่อนตอบอ่ะ
ก็ไม่ได้มี
ไม่มีก็ไม่ได้คิดว่ามีฮะ
ไม่มีครับไม่ได้มีความลับอะไรนะ
อ่ะอย่างเอ็นเวอร์เอ็นเวอร์สี่ปีเนี่ยมีการให้ของขวัญไหมฮะ
ไปกันเออให้อะไรกันบ้าง
อ๋อไม่มีครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้อะไรฮะสี่ปีปีนี้
เออไม่เออไม่ได้ให้อะไรเป็นที่แบบเออไว้เป็นครบรอบสี่ปีเป็นของแลก
โอ้ยจะ ให้
ก็บอกแล้วว่าว่าจะเป็นคนที่ดีเป็นสิ่งที่ดีให้เป็นพลังบวกให้
เปลี่ยนกันอะไรเงี้ย
ให้จริงๆให้เยอะแล้วครับ
อ่า
ปีใหม่ ปีใหม่ก็ให้ให้ทุกเทศกาลเลยปีใหม่ก็ให้วันเกิดก็ให้
เออ เออ
วันเกิดเฮียก็ให้แล้วก็แบบงานซิงเกิลคอนเสิร์ตให้หมดเลยครับเว้นไว้สักวันหนึ่งก็ได้ <laughs> แค่แบบไปกินข้าวด้วยกันก็พอแล้ว
อ่าพอก้าวขึ้นสู่ปีที่ห้าแล้วเราวางแผนยังไงบ้าง
ครับ
ความเป็นเราสองคน
อุ๊ยไม่ได้คิดอะไรเลยอะหมายถึง
อืม
ก็อยากอยากเติบโตแบบว่าในสิ่งที่หนูชอบดีๆสิ่งที่หนูชอบเราชอบอะไรเงี้ยครับผมก็อยู่กันไปแบบสไตล์ของเราเองนะฮะคิด
คิดว่ายังอยู่กันไปอีกยาวๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังถ่ายข้ามฟ้าอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
ก็ปีหน้าซีรีส์ on ก็ยังอยู่ด้วยกันครับ
เพลงอีก
อืมนุ่นนี่ไปเป็น
ไม่ไม่อ้วนขึ้นแน่นอนผอมลงครับผอมลง
โอเค นุ่นนี่ไปเป็นแขกรับเชิญเขาไหม
อ๋อในงานแฟนมีตเฮียเหรอครับ
เออ
ไปเขาได้บัตรเชิญแล้ว
อ้าว
อ๋อ
ไม่หนูบอกว่าหนูติดธุระไง
ไม่เซอร์ไพรส์
เออ
ติดธุระเหรอ
ติดธุระด่วนครับ
อ่ะงั้นงานไม่จัดแล้วครับ
อ่าโอ้โหเออ
การแสดงดูไม่เนียนด้วยนะ
จัดจัดทุกคนจัดอยู่อยากจะจัดฮะแฟนมีตครับผมวันวันที่ยี่สิบห้ามกราคมก็เดี๋ยวเปิดขายบัตรวันที่เจ็ดธันวาคมก็จะเป็นแฟนมีตนะฮะไม่ใช่แฟนคอนนะครับผมก็
ได้ได้ ได้ได้ อ่า
เออ
กลัวบัตรไม่หมดครับผมก็เลยเปิดรอบเดียวก่อน
มันจะ benefit ของเธอดีขนาดนั้นบัตรคงไม่เหลือหรอก
แต่แต่สมมติแต่สมมติว่า
หมดอยู่แล้ว
มันอาจจะหมดแต่ถ้ารอบสองมันจะไม่หมดไงหนูแต่ถ้าหมดก็อาจจะพิจารณาว่าถ้ากระแสดีก็จะเปิดอีกรอบอะไรเงี้ยครับอาจจะบอกใกล้ๆอย่าว่ากันนะก็
อ่า
อ่า
ตั้งใจตั้งใจ
อันยืนยันนุ่นนิวไปใช่ไหมลูก
ไปไป
ติดธุระครับ
แต่นู่นนี่ติดธุระเอายังไง
ติดธุระด่วนจริงๆจองจองไว้
วันไหนหนูว่าง
เออ
นะ
เราประกาศย้ายวัน
ไม่ว่างเลยสักวันสักเดือนหน้า
อ้าว
พี่พี่ซีกับนุ่นนิวขังไว้เลยไหม
แบบ
หนูตารางเฮีย
อ่า
อยู่ในมือเฮียเฮียรู้ว่าหนูว่างวันไหน
วันนั้นหนูไม่ว่าง
อ่า
วันนั้นเขาก็คีย์อยู่ว่าซีหนู
หนูไม่ได้ลงไว้แต่ว่า
fan meet see you in the party
<laughs> วันนั้นหนูยังไม่ได้ลง
ไม่เป็นไร
อ่า
ไงบอกว่าไม่ว่างแล้ว
เดือนหน้าไม่เป็นไรเขาจัดอีกเดือนหนึ่งเขาจัดมกรา
เออ
เดือนหน้าเดือนต่อไปก็ไม่ว่างเหมือนกันครับ
เออ
โอ้โหโอ้โหงงไปหมดเลยเนี่ย
เออก็อย่างที่บอกว่าหัวใจไม่ว่างนะฮะ
อ่าอย่างอื่นไม่ว่าแต่หัวใจอย่าห้ามไม่ว่าง
โยงไปได้ยังไงเนี่ย
อ่า
ไม่เพลงมันขึ้นที่หัวไม่อยากร้องเป็นเมโลดี้
<laughs>